จะมาเปลี่ยนแปลงใบหน้าค่ะ เพราะว่าหน้าสั่นแล้วก็มีรอยกระแก้ใบหน้าที่แบบสั่นให้ออกเป็นแบบเฉียบเหลี่ยมจักหน่อยอะค่ะ ก็แต่งตาม YouTube ไปอะค่ะ แต่ก็บ่ถูกใจอะค่ะ
และถ้าคุณไม่ขยี้นะคะ ด้านในของขนพับมันจะไม่โดนแป้ง พอลงโดนรองพื้นที่เหนียวมันจะเป็นด่างนั่นเองค่ะ
ค่ะกำลังแต่งตาแล้วค่ะกำลังสิติดขนตาค่ะ เปลี่ยนไปหลายแล้วค่ะ <laughs> เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ เรื่องฝ้าแล้วก็หน้าบาน ตอนนี้ก็โอเค อบอุ่นน่ารัก พี่ๆช่างทุกคนน่ารัก เข้าใจค่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็ไปปรับใช้กับกิจวัตรประจำวันของเราได้เลยค่ะ สวยค่ะ งามค่ะถูกใจค่ะ รู้สึกว่าเจ้าของเปลี่ยนแปลงไปหลายค่ะ ประทับใจทั้งครูผู้ซอยทุกผู้ทุกคนค่ะหลักกาความรู้ดีๆจากคุณครูที่ให้มาค่ะ แบบให้มาทุกอย่างเลยค่ะบ่มีแบบปิดบังเลยค่ะ
อยากสวยอย่ารอช้า รีบมาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ